สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะครับ โดยประเด็นที่ผมจะพูดในประเด็นนี้ก็คือเป็นประเด็นที่ ทุกคนค่อนข้างเซ็งพอสมควรนะครับ ว่าทำไมรถถึงรอนานเหลือเกิน นะครับทำไมถึงไม่มีรถส่งมอบนะครับ ทำไมถึงไม่มีรถส่งมอบทำไมรถถึง หายไปไหนหมดนะครับพูดง่ายๆเลยพูดแบบง่ายๆแบบบ้านๆเลยก็คือมันผลิตไม่ทัน นะครับมีความต้องการสูงนะครับมันเป็นอุปสงค์อุปทานนะครับมีคนต้องการเยอะแต่มันผลิตได้น้อย เราก็ต้องไปหาสาเหตุอีกครับว่าทำไมมันผลิตได้น้อย ถูกไหมครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีที่มาที่ไปนะครับ มันเกิดขึ้นจากอะไรครับ มันเกิดขึ้นจากอะไรเราก็ต้องไปหาสาเหตุไปหาข้อมูลนะครับ นะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนิดหน่อยนะครับดีขึ้นนิดหน่อยว่าเฮ้ย ทุกคนก็รอเหมือนเราเหมือนกันมันไม่ใช่แค่ค่ายบางค่ายที่มันไม่มีรถ นะครับทุกๆค่ายนะครับมันก็มีปัญหาเรื่องการผลิตนะครับเพราะว่าในรถหนึ่งคันนะมันต้องมีชิ้นส่วนนะ หลักๆนะที่ตอนนี้ที่ขาดแคลนก็คือชิปแล้วก็อลูมิเนียม นะครับอลูมิเนียมหรือว่าพวกโลหะผสมต่างๆนะครับที่ ตัวรถสมัยใหม่เนี่ยต้องการนะครับเพื่อให้มันมีน้ำหนักเบานะครับ คราวนี้เรามาพูดกันเลยดีกว่านะครับว่าปัจจัยอะไรบ้างเนี่ยที่ทำให้ รถเนี่ยมีการ ผลิตนะไม่ทันนะครับ สาเหตุแรกเลยสาเหตุที่หนึ่งเลยก็คือมันเป็นห่วงโซ่อุปสงค์อุปทานแน่นอนนะครับก็คือ มีคนต้องการเยอะแต่มันผลิตได้น้อย นี่คือสาเหตุแรกๆเลยนะครับ ทำไมถึงอยู่ดีมีคนต้องการเยอะ ทำไมเมื่อก่อนถึงไม่มีต้องการเยอะขนาดนี้ผมบอกเลยว่าเมื่อก่อน มันก็มีคนต้องการเยอะแบบนี้แหละนะไม่ใช่ว่าซื้อมาเราจะได้รถเลยนะมันก็ต้องรอพอสมควร นะครับมันก็รอพอสมควร แต่บังเอิญน่ะผมอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ช่วงที่มีโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ใช้รถหรือว่าไม่ได้ใช้รถสักเท่าไหร่ ถูกไหมครับไม่ต้องให้ไปไหนแล้วคราวนี้ ช่วงที่มีโควิดอ่ะทำให้กลุ่มคนบางคนเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่นะ ที่อายุไม่เกิน30เนี่ยนะ อยู่ออนไลน์เราสามารถหาเงินได้จำนวนมากพอสมควรนะครับ ก็ทำให้มีกำลังทรัพย์ในการออกรถนะครับ เพราะว่าคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ค่อนข้าง มั่นคงนะครับแล้วก็มั่งคั่งพอสมควร ตั้งแต่มีโควิดนะครับ ทำให้มีอัตราเงินที่พอจะซื้อที่สูงนะครับแล้วอย่างยาริสตัวใหม่เนี่ย มันออปชั่นมันจัดเต็ม เหมือนมันเราอัดอั้นมานานแล้วว่ามันจะมีรถสักคันไหมที่แบบโอ้ออปชั่นแบบ แม่งจัดเต็ม สักครั้งหนึ่งแบบเอาแบบว่าไม่ต้องลังเลอ่ะแบบ เห็นปุ๊บ เห็นออปชั่นปุ๊บเห็นรีวิวปุ๊บแบบ กดจองเลยแบบบอกโทรหาเซลล์หา เพจเซลล์ทันทีเลยจะซื้อเลยนะครับ อยู่ดีมันก็ดันมี Yaris ATIV ตัวใหม่ออกมาเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าโอ้คนรอมานานแล้ว นะเก็บตังรอมานานแล้วเพื่อจะออกเจ้าตัวนี้แหละโดนเลย นะมัน ออปชั่นมันจัดเต็มแล้วอ่ะมัน full อ่ะ ไม่รู้จะ full ไปถึงไหนแล้วแล้วมันเป็น ค่ายเจ้าตลาดด้วย นะครับมันทำให้เกิดความเชื่อมั่น นะพอสมควรนะครับโดยที่คนอาจจะประกอบการหาข้อมูล อะไรหลายอย่างนะครับว่า เจ้าตลาดนี่แหละ เหมาะสมที่สุดแล้วแล้วคนก็เดี๋ยวนี้ก็หาข้อมูลนะบางคนซื้อมาไม่ได้เพื่อใช้อย่างเดียว เพราะเขามองการไกลอย่างผมก็มองการไกลว่าเพื่อขายด้วย นะครับ เพราะว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะต้องขายนะเราก็จะซื้อเจ้าตลาดเพราะว่าขายได้ราคาดีอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อุปสงค์อุปทานอะไรประมาณนี้ครับ ต่อมาเรื่องที่2นะครับก็คือมันเกี่ยวข้องกับอลูมิเนียม หรือว่าการขาดแคลนพวกโลหะผสม อะไรพวกนี้นะครับ สาเหตุที่ขาดโลหะผสมหรือพวกอลูมิเนียมเนี่ย ก็ไม่รู้ประเด็นแน่ชัดนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้วิเคราะห์ลึกไปถึงขนาดนั้นนะแต่ผมว่ามันอาจจะเกี่ยวกับ ยูเครนจีนรัสเซียผมว่ามีสิทธิ์สูงว่าจะเป็นเรื่องพวกนั้นนะครับ อาจจะขาดวัตถุดิบในการผลิตอะไรพวกนี้ออกมานะครับเพราะว่า รถเราเนี่ยที่ประกอบด้วยอลูมิเนียมหรือว่าโลหะผสมเนี่ยอาจจะมีพวก โครงเบาะรถอะ ที่เรานั่งอยู่นะเพราะว่าต้องการความเบานะครับมีความเบาแล้วก็ยืดหยุ่น แล้วก็จะมีพวกเกียร์กระปุกเกียร์ นะแล้วก็ตัวถังนะตัวถังรถอะไรประมาณนี้ที่ มันไม่มีของอ่ะจะให้ผลิตยังไงนะครับ ส่วนตัวที่3เนี่ยนะครับก็จะเป็นไมโครชิปนะอันเนี้ย ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันขาดแคลนมากๆนะครับไมโครชิป มันเกิดจากคน อัดอั้นมานานจากเรื่องโควิดนะ เพราะว่าตอนที่เรามีโควิดเนี่ยเรา ไปซื้อเยอะ <coughs> ไปซื้อเยอะครับขอโทษครับไปซื้อเยอะ ตอนที่มีโควิดอ่ะเราต้องการใช้เทคโนโลยีเยอะมากๆเช่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมือถือเพราะว่าจำเป็นต้องใช้ในการเรียนออนไลน์ใช้ในออนไลน์อะไรพวกนี้ แล้ว ผู้ผลิตเนี่ยผมคิดว่านะผู้ผลิตเนี่ยเขาก็ประมาณว่าเฮ้ย หมดโควิดแล้วแหละเขาคงไม่ใช้เยอะขนาดนั้นแล้ว ที่ไหนได้อะ เราก็เห็นอยู่ว่า พอหมดโควิดปุ๊บ เริ่มซาเนี่ยกลายเป็นว่า ใช้เยอะกว่าเดิมอีกนะครับ ไอ้นั่นก็ต้องการไอ้นี่ก็ต้องการไอ้นั่นก็ต้องการ เหมือนทุกคนไม่สามารถกลับไปอยู่โลกเดิมได้แล้ว นะครับ นะทุกคนไม่สามารถกลับอยู่โลกเดิมได้แล้วไม่สามารถไปทำแบบเดิมได้แล้ว นะครับแค่มีโควิด2ปีเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถกลับไปอยู่จุดเดิมได้แล้ว หลังจากที่ผมไปหาข้อมูลนะมีเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่า เรื่องเกี่ยวกับแมกนีเซียมนะครับ เพราะว่าแมกนีเซียมตอนนี้รู้สึกว่า จะหายากไปเรื่อยๆนะมีเรื่องเกี่ยวกับแมกนีเซียมมาด้วยนะครับ ตอนนี้ค่ายรถยนต์หลายค่ายเนี่ยหรือว่า พวกซับ ของค่ายรถยนต์ต่างๆเนี่ยผมว่าเขาเริ่มแล้วแหละเริ่มจะผลิต ชิ้นส่วนของชิปยานยนต์เอง นะครับไม่รอบริษัทผลิตชิปแล้ว โอเคนะครับหลายๆค่ายรถยนต์เนี่ย ผมว่าเขาคงวางแผนแล้วแหละว่าต้องผลิตชิปเองแล้วแหละ ถ้าเหตุการณ์มันเป็นแบบเนี้ย ทุกอย่างมันต้องใช้ชิปไปเรื่อยๆชิปเรื่อยๆถามว่าเราเมื่อไหร่จะตกถึง ชิปของรถยนต์สักทีไงเมื่อไหร่จะถึงคิวเราสักทีล่ะ กว่าจะถึงจุดที่ บริษัทรถยนต์จะผลิตชิปได้เองเนี่ย ผมว่าก็ต้องอีก 3-4 ปีข้างหน้านะกว่าจะผลิตรถได้เองนะครับ กว่าจะเหตุการณ์รอรถเนี่ย มันจะปกติได้ผมว่าอีก 3-4 ปีข้างหน้าแหละ ถึงจะมีการส่งมอบรถได้เร็วทันใจนะครับส่วนที่ใครจองรถอยู่ก็อดใจรอนะครับ ผมเชื่อได้ว่ามีคนรอเป็นเพื่อนเยอะนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนที่ กำลังรอรถอยู่เนี่ยก็จะรออย่างใจเย็นนะครับ รออย่างมีความหวังนะครับ มันได้แหละครับแต่เราไม่รู้ว่าเราจะได้เมื่อไหร่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ